ขบวนพาเหรดนะคะ การแข่งขันกีฬานะคะเชื่อมความสามัคคีประจำปีนะคะ ของหมู่บ้านกฤษณา2นะคะ ก็เป็นพาเหรด ก็นำนักกีฬาทั้งหมดเข้าสู่สนามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศนะคะยามเช้านะคะ ในสนามกีฬาอเนกประสงค์นะคะ หมู่บ้านกฤษณา2ประทุมธานีนะคะ นี่ก็เป็นขบวนของอบตตำบลกระแชงนะคะ นี่ก็ <laughs> กระแชงเข้มแข็งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นป้ายต่างๆนะคะ ก็เป็นของอบตตำบลกระแชงนะคะ หมู่บ้านกฤษณา2ก็ เป็นขึ้นอยู่กับตำบลกระแชงนะคะ หมู่3นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นริ้วขบวนนะคะ <laughs> นักกีฬาเข้าสนามไปแล้วนะคะ ยังไม่หมดนะคะขบวนยังไม่หมดนะคะขบวนยังไม่หมดนะคะ ก็แต่ละหมู่นะคะ แต่ละหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะก็นำนักกีฬาเข้ามาร่วมการแข่งขันนะคะ น่าจะหมดแล้วนะคะขบวนนะคะ ก็เข้าสู่สนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปดูด้านในกันนะคะ บรรยากาศด้านในเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็ให้นักกีฬาแล้วก็ผู้ร่วมการแข่งขันนะคะ
สนามแล้วท่านมาลงทะเบียนให้เราก่อนนะครับ ลงทะเบียนก่อน
มารับประทานอาหารเช้ากันนะคะ
แล้ว
เช้านี้
เดี๋ยว
เป็น
เราจะจับฉลากนะครับท่านมา
อาหารที่
ถ้าครบแล้วรบกวนผู้จัดการทีมนะครับ
แม่บ้านประจำหมู่บ้านกฤษณา2 นะคะก็นำมานะคะ
ของแต่ละหมู่ถ้าครบ
ค่ะลงทะเบียนเล่นกีฬานะคะ ฝั่งนี้นะคะ
เชิญครับ
เปิดการลงทะเบียนนะคะเพื่อนๆค่ะ
เข้ามาลงทะเบียนให้เราก่อนเราจะได้เหมือนท่านยืนยันตัวตนว่าท่าน
ตอนนี้แยกย้ายนะคะ
สถานที่จัดงานแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
ลงทะเบียนฝั่งนี้
แยกย้ายกันไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ก็มีการเริ่มลงทะเบียนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ อาหารเช้านะคะ ของนักกีฬาและผู้ร่วมงานนะคะเพื่อนๆค่ะ
ขอเชิญมาลงทะเบียน
ทานอาหารกันตามอัธยาศัยเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศยามเช้า ที่สนามกีฬาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านกฤษณา2นะคะ วันนี้
ทั้งสี่ทีมพร้อมนะครับ
น้อง
บอกกับผมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับฉลากนะครับคืออย่างนี้ต้อง
ๆก็ทั้งขบวนพาเหรดขบวน นักกีฬาก็พักผ่อนกันตามอัธยาศัยนะคะแต่รับทานอาหารกันนะคะ ก่อนที่จะ เริ่มการแข่งขันนะคะฝนก็จะเริ่มโปรยปลายลงมาแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศเช้านี้ที่สนามกีฬาอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านกฤษณา2นะคะเพื่อนๆค่ะ
33 ขวด เดี๋ยวหลังพิธีเปิดปุ๊บไปรับได้
ตอนนี้นักกีฬาก็แยกย้ายกันนะคะ เข้าไป
และประชาสัมพันธ์นักกีฬา
รับประทานอาหารกันแล้วนะคะเพื่อนๆ
หัวหน้าทีมนักกีฬาทุกประเภทนะครับ ทุกประเภท
นี้ก็จะเป็นถ้วยนะคะถ้วยสำหรับแจกนะคะในการแข่งขันกีฬาในวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ
อย่างเช่น ไกด์เอาบัตรประชาชน มาให้ที่กองอำนวยการถ่ายไว้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวท่านรับ
ฝนก็เริ่ม โปรยปลายลงเม็ดมาแล้วนะคะนู่นนะคะ
รางวัลต้องใช้บัตรประชาชน จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ
เวทีด้านในนะคะ
ทุกสีนะครับ กีฬาทุกประเภท ท่านเอากัปตันทีมก็คือหัวหน้าทีมของท่านนะครับ เอาบัตรประชาชน
โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะ พามาชมงานนะคะ เปิดการแข่งขันกีฬานะคะเชื่อมความสามัคคีนะคะ ประจำปีนะคะของหมู่บ้านกฤษณา2ไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะฝนเริ่มโปรยปลายแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเอเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ
ทุกประเภท
บ๊ายบายค่ะ
หมู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวหมู่หนึ่ง